สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูจิ๊บเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่คะ รอบตัวเรามีสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งรูปร่าง ลักษณะ และที่อยู่แตกต่างกัน เช่น คน พืช สัตว์ และสิ่งของ บางชนิดเคลื่อนที่ได้ หายใจได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ แต่บางชนิดตรงข้ามกับสิ่งที่เรากล่าวถึงมาเลยค่ะ เราจึงแยกสิ่งต่างๆรอบตัวเราออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือคน กลุ่มที่สองก็คือสัตว์ และกลุ่มที่สามก็คือพืชค่ะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่หนึ่ง คน คนสามารถกินอาหารได้โดยใช้ปาก เจริญเติบโตได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่าย หายใจ และสืบพันธุ์ได้ค่ะ มีชีวิตกลุ่มที่สองก็คือ สัตว์ สัตว์สามารถกินอาหารได้โดยใช้ปาก เจริญเติบโตได้ เคลื่อนที่ได้ เช่น วิ่ง กระโดด บิน คลาน ว่ายน้ำ ขับถ่ายได้ หายใจได้ และสืบพันธุ์ได้ สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่สามก็คือ พืช พืชสามารถดูดอาหารได้ทางราก มีการเจริญเติบโต หายใจได้ทางใบ และขยายพันธุ์ได้ แต่พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะนักเรียน นักเรียนได้รู้จักสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถกินอาหาร หายใจ เคลื่อนไหว เจริญเติบโต สืบพันธุ์ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตมีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือ น้ำ หิน ดิน ทราย แร่ธาตุ และอากาศเป็นต้นค่ะ ส่วนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้น เช่น รถจักรยานยนต์ รถยนต์ พัดลม นาฬิกา เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถกินอาหารได้ หายใจ เจริญเติบโต เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง และสืบพันธุ์ได้ค่ะ ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิต ไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่หายใจ ไม่เจริญเติบโต ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง ไม่มีการสืบพันธุ์ แต่ขยายพันธุ์ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้ว นักเรียนพอเข้าใจกันบ้างไหมคะ หลังจากจบคลิปไปแล้ว ให้นักเรียนกลับไปฝึกทบทวนกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูจิ๊บฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ